สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่แนวทางลาวพัฒนานะครับ ตามกันต่อกับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับพร้อมกับแนวทางในชุดเจาะในช่วงท้ายนะครับ ในงวดเก่าของงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เข้าไปที่2662นะครับ ก็เข้าไปในชุดที่4นะครับเป็นแนวทางในชุดคู่เด่นนะครับ ในงวดของวันจันทร์นี้ก็ตามกันต่อนะครับ ในงวดเก่าก็เข้าไปที่ชุดที่4อีกแล้วนะครับ เข้าไปที่26ตัวกลับนะครับในงวดนี้มาตัวกลับนะครับ ผลลาวพัฒนา6238นะครับผล4ตัว ก็มาในชุดที่4อีกงวดหนึ่งนะครับ ชุดที่4ในชุดคู่เด่นนะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับเจาะมาให้26นะครับเพิ่มมาให้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ส่วนในชุดเต็มนะครับก็เข้าไปที่ ในงวดนี้เข้าไปที่38นะครับ แต่ว่าไม่ได้เจาะให้นะครับเจาะมา4คู่นะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่9แล้วนะครับ แนวทางในชุดวินชุดนี้นะครับเข้าเป็นงวดที่9นะครับ ในงวดที่แล้วเข้าตรงนะครับเข้าที่43ในงวดนี้ก็เข้าตรงเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับไม่ได้เจาะให้นะครับเจาะมาที่31นะครับ แล้วก็08 12 89นะครับ เจาะมาให้4คู่นะครับ ส่วน26นะครับนำมาจาก อีกชุดหนึ่งนะครับเจาะมา26ตัวเดียวนะครับ เป็นชุดคู่เด่นชุดที่2นะครับ ก็เลยทำให้เข้าแค่26ตัวกลับนะครับ ส่วน38นะครับอยู่ในชุดคู่เด่นชุดนี้อยู่นะครับ เข้ามาเป็นงวดที่9แล้วนะครับในงวดนี้ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางชุดวินนะครับเจาะมาเป็นคู่เด่นให้4คู่นะครับ เลขเด่นในงวดนี้เข้าไปที่เด่น2นะครับเด่น2ตัวเดียวนะครับ สูตรแรกผิดสูตรที่2ก็ผิดนะครับ ชุดจับคู่ก็ได้แค่เฉียดนะครับ25มา26 39มา38นะครับ ในงวดนี้ชุดนี้จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ในงวดนี้ก็เข้าไปที่26ตัวกลับนะครับเป็นชุดคู่เด่น ชุดที่4นะครับ วันนี้ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในชุดที่4นะครับ เดินดีมาตลอดนะครับในงวดนี้ก็เข้าเป็นงวดที่9แล้วนะครับ เลขเด่นในงวดของวันศุกร์ก็เข้าสูตรเดียวนะครับเข้าไปที่สูตรที่2ในงวดนี้จะเปลี่ยนชุดแนวทาง ชุดนี้ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ ส่วนชุดเจาะก็เข้าไปที่2662นะครับในงวดของวันศุกร์ ในงวดวันจันทร์นี้ก็ตามลุ้นกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวทางเลขเด่นในงวดของวันจันทร์ต่อเลยนะครับ เปลี่ยนแนวทางเลขเด่นสูตรใหม่ทั้งชุดนะครับ สูตรแรกได้0กับ1สูตรที่2ได้3กับ4สูตรที่3ได้3กับ9สูตรที่3ได้8กับ9ได้มาครบแล้วนะครับแนวทางเลขเด่น สูตรปรับใหม่นะครับ สูตรแรกได้มา0กับ1สูตรที่2ได้มา3กับ4สูตรที่3ได้มา8กับ9นะครับ เราไปต่อที่ชุดเจาะชุดจับคู่กันเลยนะครับ ลาวพัฒนาของงวดวันจันทร์นะครับวางเด่นไว้ที่เด่น3กับเด่น4เด่น5เด่น6พี่น้อง3กับ4นะครับมีโอกาสจับคู่กันมานะครับ ลาวพัฒนาของงวดวันจันทร์ที่23นะครับวางเด่นไปที่ เด่น3กับเด่น4นะครับเด่น5เด่น6ชุดแรกเป็นจับเด่นชนเด่นนะครับ53 54 46แนวทางในชุดที่2นะครับเป็นแนวทางในชุดคู่เด่นชุดใหม่นะครับ40 13 14 18 93 48 49ในงวดนี้2ชุดแรกนี้เป็นแนวทางในชุดใหม่นะครับ ชุดเก่าเดินไม่ดีนะครับก็เปลี่ยนเป็นชุดใหม่ ส่วนแนวทางในชุดที่4เก่านะครับก็จะเป็นแนวทางในชุดที่3นะครับ สถิติแนวทางที่2นะครับเข้ามา5งวดติดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่6หรือเปล่านะครับก็มาลุ้นกันนะครับ งวดที่5ก็คืองวดนี้นะครับ เข้าไปที่38นะครับงวดล่าสุดของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เข้า3ตัวนะครับ238งวดที่4เข้าไปที่3443นะครับ ย้อนไปงวดที่3นะครับเข้าไปที่45นะครับ45 54ย้อนไปงวดที่2นะครับเข้าไปที่9889นะครับ ส่วนงวดแรกนะครับที่เดินดีนะครับก็เข้าไปที่15เข้าไปที่51เข้าไปที่16นะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับงวดแรกเข้าบนเข้าล่างนะครับ เดินดีมา5งวดติดนะครับงวดนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ ส่วนในชุดที่4นะครับที่เข้ามาเป็นงวดที่9นะครับก็คืองวดล่าสุดก็คืองวดนี้นะครับ ในงวดนี้ได้มาที่ชุดเต็มนะครับก็มี41 45 46 42 15 16 12 56 52 62นะครับ แนวทางในชุดเต็มในงวดในชุดที่4นะครับ ในวันนี้นำมาวางให้เป็นชุดที่3นะครับ41ตรงกับชุดที่2นะครับ41 14 45 54ตรงกับชุดแรกนะครับ46ก็ตรงกับชุดแรกนะครับก็เหลือ42 42น่าจะเป็น24 15 16 15 16 12 52 32ชุดแรกเน้นไปที่53 46ตัวนี้ผิดนะครับ36ลาวพัฒนาของงวดวันจันทร์นะครับได้มาครบแล้วนะครับ วางเด่นไปที่3กับ4นะครับแล้วก็5กับ6ชุดจับคู่ชุดแรกนะครับ53 54 36 46ชุดที่2เป็นแนวทางในชุดคู่เด่นนะครับเป็นแนวทางชุดใหม่นะครับ คือชุดนี้นะครับ ชุดที่เดินดีมา5งวดติดนะครับ เจาะไปที่40 13 14 18 93 48 49เน้นให้2คู่นะครับ18กับ93ชุดที่3นะครับชุดที่เดินดีมาเป็นงวดที่9นะครับ ชุดคู่เด่นนะครับก็คือชุดนี้นะครับ ในงวดที่แล้วเข้าไปที่38ตรงนะครับ เจาะมาให้ 24 15 16 12 52 32 เน้นให้ 2 คู่นะครับ 16 กับ 12 ในวันนี้ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางในชุดจับคู่ และแนวทางเลขเด่นนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของงวดวันจันทร์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โชคดีกันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ